สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเจ๋งเป้ง Amazing วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเมนูง่ายๆ สไตล์เจ๋งเป้ง Amazing จะทำอะไรนั้นต้องไปถามคุณแม่ค่ะ อ้าว คุณแม่หายไปไหนเนี่ย คุณแม่ คุณแม่คะ คุณแม่
จ้ามาแล้วมาแล้ว สวัสดีเจ้า มาแล้วเนาะวันนี้จะมาทำ แหนมพัด ใส่ไข่เอ้ยแหนมใส่ผัดไข่ใส่วุ้นเส้นเจ้าเนาะ แล้วนี่ก็มีเครื่องปรุงก็มีแหนม มีไข่ มีวุ้นเส้นแล้วก็มีผักแหนมนะเจ้าแล้วก็อันกระเทียมนี่เราจะเอาไว้คั่วแล้วก็โรยหน้าแล้วก็แบ่งไว้สักน้อยหนึ่งก่อนที่จะผัดแหนมนะเจ้า
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเจียวกระเทียมกันค่ะ ใส่น้ำมันก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะ หากระเทียมไม่เจอค่ะ โอเค เราจะรอให้มัน
ไฟห่อนหรือยังเนี่ย
ใส่เลย
กระทะ ได้สีนิดนึง โอเคค่ะ ไป
เหลือไปนิดเดียวเหลือ 2-3 กีบพอ
ไฟมันห่อน
ใส่อีกก็ได้
ฮึ
แล้วก็จะเจียวนะคะ เจียวให้หอมๆเลยนะจ๊ะ
อ่ะดู มันจะห้อนหรือยังในไฟเนี่ยโอ้ร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว อ่ะ
การเจียวเทียมก็เราจะเจียวสัก 80% เดี๋ยวมันจะไปสุกในถ้วยนะครับ
โอ้ยเชฟใหญ่แนะนำแล้วเนาะเพื่อน
ถ้า เจียวกระเทียมให้สุก 100% ก็จะไหม้ขึ้นมาก็ไหม้ครับผม เดี๋ยวเตรียมถ้วย
ถ้วยไปไหนถ้วยหาย
มา
เอาเจอแล้วถ้วย
ใกล้แล้วลูกใกล้ละ
โอเค
กระทะ
80นะ
ต้องกลนตลอดนะลูกถ้าบกลนเดี๋ยวมันจะสุกบดทั่วกันเนอะ
โอ้ อย่างนี้นี่เอง
ก็
กรอบแล้วนะคะเราจะมาตักใส่ถ้วยกันเลย โอเคนะคะ
โอ้ยตักหยากตักเงี้ยนะเพิ่น
ส่วนน้ำมันนะคะไม่ต้องเทออกนะคะเราก็จะใช้น้ำมันนี้เลยค่ะจะได้หอมกลิ่นกระเทียมด้วย โอเค
เสร็จแล้ว
โอเคนะคะเราก็จะมาผัดกันนะคะ
อ้าว
โอเคกระเทียมลงไปเลย ชึบ
ใส่กลางๆนะเจ้า
อ๋อเดี๋ยว
เขี่ยข้างๆลงมา
เออ
เอาใส่ไข่ เขี่ยกระเทียมไว้ข้างๆ
เราจะใส่ไข่นะคะ
ใส่ไข่2 ฟอง
ต่อเข้าไป
เขี่ยไข่ไปด้วยทั่วๆ ให้ไข่เซ็ตตัวแป๊บหนึ่ง ใจเย็นใจเย็นอย่างนั้นแหละ
ยังมาเอาเถอะกะ ได้แล้วนี่ขยี้เลยก่อน
ยังใส่แหนมเลยใส่แหนม
ใส่หมดเลยเนาะ
ใส่หมดเลยเอาขยี้แหนมไปกับไข่ขยี้แหนมก่อน บีแหนมก่อน
โอ้
ต่อไปเราจะใส่วุ้นเส้นนะคะ ใส่หมดเลยนะ
ใส่หมดเลย
ใส่พริกได้ไหม
ใส่ไปเลย
ใส่หมดเลย วุ้นเส้นเราแช่น้ำแล้ว เดี๋ยวผัดไปสักครู่หนึ่งก็ปรุงเครื่อง
อะไรบ้างจ๊ะเครื่องปรุง
น้ำตาล น้ำมันที่ใช้นี่น้ำมันอะไรครับ
น้ำมันบะเป้าเจ้าน้ำมันบะเป้าสกัดเย็นสำหรับทำอาหารเจ้า
น้ำมัน
เพื่อสุขภาพ
โอ้ไฟนี่บ่แห้งเลยค่ะสงสัยจะได้เปลี่ยนเตาแก๊สปิกนิกใหม่แล้วเนี่ย
ใส่น้ำตาลยังจ๊ะ
ใส่ไป
ใส่เท่าไหร่จ๊ะ
1 ช้อนชาไม่ต้องพูน
โอเคจ้ะ
เยอะไป
ประมาณนี้
อ่ะใส่มา
โรยๆ ซีอิ๊วขาว
สีขาว ว้า ไม่มีสีขาว
ซอสปรุงรสเลย
ซอสปรุงรส
ใส่เท่าไหร่จ๊ะ
ใส่ไป
เทเลยกะเอาพอก่อน
พอ ซอสหอยนางรม1 ช้อนโต๊ะประมาณโดยประมาณ
แล้วโต๊ะโอ้กระเด็นเข้าตา
ชอบเยอะก็ใส่เยอะเอาใส่ไป
ใส่มา เห็นหน่อยเห็นหน่อยอ้าวพอ
พอ
ใส่อะไรต่อไหมจ๊ะ
พริกไทย
โอเคใส่พริกไทยต่อ ตามใจชอบนะ
อ่ะใส่ น้ำตาลหน่อยเจ้าปิ๋ว พอละ
ว้าว โอเค
แล้วเดี๋ยวสุกเราไปดูจัดจานกันที่โต๊ะกัน
เดี๋ยวเราจะผัด ให้ได้ที่สักครู่นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะเลยค่ะกับเมนูแหนมผัดวุ้นเส้นนะคะ ใส่ไข่ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะโอเค
เอามาชิมกันเนาะ มันจะล้ำก่อน
มา ปึ๊บ ตักเลยก็ตักเลย เอาทุกอย่างเลยเนาะ กระเทียมเจียวด้วยจะได้อร่อยอร่อยหอม
เรามีกระเทียมเจียวโรยหน้าด้วย
ๆนี่ต้นหอม
ดอกไม้ไม่ต้องกินนะเอาแค่เอาไว้สวยงามเฉย
นี่นะคะ
กำใหญ่ๆ
อืม ร้อน
เจ๋งเป้ง อร่อยมากๆเลยนะคะคุณแม่
เจ้าอันนี้นะถ้าได้กินกับอันได้ข้าวนึ่งสักหน่อยนะก็จะลำนะเจ้าใครที่ชอบกินข้าวนึ่งก็กินกับข้าวนึ่งก็ได้เนาะใครที่กินกับอันข้าวสวยข้าวหุงก็เปิงนะเจ้า ลองยะกันที่บ้านนะเจ้าช่วงที่อันเก็บตัว ยุคโควิด-19 นี่นะเจ้า
และที่สำคัญนะคะ อย่าลืม กินช้อนใครช้อนมันจานใครจานมันนะคะ ช่วงโควิดนี้ แล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคม ถ้าจะออกจากบ้านก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็พอไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดการรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เอาเลย เอาหมดเลย